โอเค เดี๋ยววันนี้มาพูดกันถึงเรื่อง การใช้ปุ่ม control อีกตอนหนึ่งก็อันนี้จะเป็นเรื่องการเปิด เอ่อเปิดระบบที่ที่ใช้ control กดทีเดียวแล้วมันออกมาหลาย ๆ ตัว แล้วก็จะพูดถึงเรื่องที่ผมใช้อยู่ก็คือใช้ boost ที่ซ่อนอยู่ อ่าขั้นแรกก็คืออันนี้เป็นเสียงที่ตั้งไว้แล้วนะครับ ก็กด edit เข้าไป เราจะเจอ display show อ่า นี่ก็หมุนเลือก นี่ control หนึ่ง control หนึ่งในที่นี้จะกดเข้าไปดูก็กด enter อ่าผมตั้งเป็น delay tap เนี่ยครับ ก็จะดูตรงนี้ อ่าแต่อันเนี้ยจริงๆทำเหมือนกันนะครับ control หนึ่ง control สองก็ แต่อันนี้ผมตั้งไว้ที่ control สองแล้วก็เลือกไป อ่า ก็จะเห็นเนี่ย ซี ที สอง เนี่ยครับ enter เข้าไปปึ๊บ อ่า มันจะเขียน P R A solo มันก็เหมือนกับมันย่อมาจาก preamp preamp solo ที่ปุ่มฟังก์ชัน solo level ก็คือเวลาเรากดเปิดมาเนี่ย จะให้มันบูตขึ้นมาเท่าไหร่ อ่า อันนี้เดี๋ยวลองดู ดังมาก ผมใช้แค่สามสิบนะครับ ก็ ที่ผมตั้งไว้อันนี้ก็คือ Boost Preamp Solo และเปิด Delay อ่า เนี่ย เราจะเห็นตอนนี้ Delay ไฟดับ กดปุ๊บ Delay จะติดขึ้นมาด้วย อ่า ก่อนเปิดนะครับ อืม พอเปิด อ่า ทีนี้อันนี้ก็คือ control สองที่ผมตั้งไว้ ส่วนก็จะเพื่อนๆจะ boost เท่าไหร่ก็แล้วแต่เลย ส่วนที่มันเขียนว่า toggle ตรงปุ่มโหมดเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ในกรณีที่เราใช้ foot switch แล้ว เราเรากดแล้วมันก็จะทำงาน พอปล่อย foot switch มันก็จะหยุดการทำงาน โอเค เดี๋ยวทีนี้ไป เราไปดูกันว่า อันนี้คือผมเซต Control สอง ไว้ให้เปิด Preamp Solo เปิดโหมด Solo ของ Preamp ขึ้นมา โดยที่ผม boost ไว้ สามสิบ อ่า Solo Level แล้วก็ตรงโหมดนี้ผมตั้งไว้เป็น Toggle ก็คือกดค้าง แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ Moment Moment ก็คือแบบที่บอกไปครับ คือกดค้างไว้ถึงจะใช้งานอยู่ ปล่อยเท้าปุ๊บ การทำงานของ Boost ตัวนี้ก็จะหยุดทันทีนะโอเค ทีนี้ออก exit ไป แล้วก็ทีนี้เราก็ไป เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สอง พวกนี้ครับ เป็น เป็นโหมดที่ใช้ควบเข้าไปกับ Control มีไปถึง เอ หก เลย เราก็จะตั้ง อ่า อย่างอันนี้ผม assign ตัวนี้ผม off ไว้ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ควบคุมอะไรเลย ออก ก็มาเช็คทีละปุ่ม เอ สอง enter เข้าไป อ่า ผม on ไว้ โดยใช้ให้มันทำงานควบไปกับ Control สอง ก็คือดูปุ่มนี้ ถ้าเราหมุนปุ่มอื่น อ่า เนี่ย มันก็จะมีควบไปกับ Control หนึ่ง Expression สอง Expression หนึ่ง อะไรเงี้ยครับ อ่า แต่นี้ผมตั้งไว้เป็น Control สอง โหมดผมตั้งไว้เป็น Toggle ก็คือกดทีเดียวแล้วก็จะเปิดค้างไว้เลย กดอีกทีหนึ่งคือปิด ก็เหมือนเอฟเฟกเปิดปิดปกติ โอเค กด Enter เข้าไปดูอีกหน้านึง อ่า อันนี้ผมจะตั้งมัน Category ก็คือมันจะให้เราเลือกว่าเราจะตั้งใช้กับอะไร อ่า ทีนี้เราก็เลือก ผมก็อยากให้มันควบไปกับปุ่ม Control สอง ที่ผมมีอยู่ ก็คือ Film to Switch ต่อแยกเข้ามา ผมก็เลือกมันเป็น Category เลือกเป็น Delay Target ให้มันทำงานแบบประเภทไหน อ่า มันก็จะมีให้เลือก Time เลือก Type เลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ หลาย ๆ แบบก็ผมเลือกเป็น On Off ปึ๊บ Enter เข้าไปเห็นไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย อ่ะ จบกลับมาหน้าหนึ่งใหม่ ทีนี้ก็ออก ออกเลยปุ๊บเสร็จ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นมาลองการใช้งานก็คือ ที่ทำให้ดูไปก็คือ กดทีเดียวมาทั้ง delay และ boost เลยอันนี้คือปกติ อ่า อืม เนี่ยครับ ก็วันนี้ก็เจาะกันเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ หกนาทีละ โอเคครับ ขอบคุณมาก